สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกเนื้อหาของพี่ป.2 นะคะ จะเป็นในเรื่องของความยาว ซึ่งความยาวเราเคยเรียนมาแล้วในระดับป.1 ที่ครูออยให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดในการวัดอุปกรณ์การเรียน ซึ่งการวัดก็จะมีทั้งในเรื่องของความยาวที่เราวัดโดยแนวนอน แล้วก็ความสูง โดยเราจัดไม้บรรทัดให้อยู่ในรูปของแนวตั้งนะคะ และการวัดทุกครั้งเลย จุดเริ่มนะคะ จะต้องเริ่มที่เลข0ส่วนจุดสุดท้ายของสิ่งของตรงกับเลขอะไร ก็ความยาวหรือความสูงของสิ่งของนั้นๆ ก็จะตรงตามเลขนั้นในไม้บรรทัดนะคะสำหรับเนื้อหาความยาวของพี่ป.2 จะมีความแตกต่างจากระดับชั้นป.1 มากน้อยเพียงใด เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องความยาวนะลูกนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ความยาวเราเรียนมาว่าเราจะต้องวัดความยาวเป็นหน่วยของเมตรแล้วก็เซนติเมตร เด็กๆยังจำได้ไหมว่าเมตรกับเซนติเมตรต่างกันตรงไหนจำได้ไหมคะจำได้ไหมลูก ก่อนอื่นเลยเซนติเมตรคือการวัดในระดับที่ไม่ได้ยาวมาก และเซนติเมตรเวลาเราเขียนตัวย่อจะมีซอโซ่กับมอม้าแล้วก็จุด แต่ถ้าเป็นเมตรก็คือความยาวมากขึ้นระยะทางมากขึ้น เมตรก็จะเขียนตัวย่อด้วยมอม้านะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเลย การวัดความยาว ความสูงและระยะทาง ซึ่งการวัดความยาวจะเป็นการวัดตามแนวนอน โดยอุปกรณ์สิ่งของใกล้ตัวของเราครูออยนำมาให้ดูทั้งหมด 5 อย่าง ซึ่ง 5 อย่างนี้ถ้าเราจะทำการวัด เราจะวัดแบบวัดความยาวก็คือวัดแบบแนวนอน เชือกเราอาจจะเอาไม้บรรทัดมาวัดโดยแนวนอน ท่อนไม้ ไม้แขวนเสื้อ กิ๊บติดผม แล้วก็ไม้เบสบอลนะคะ เราจะวัดเขาโดยวัดในเรื่องของความยาว ซึ่งความยาวเราวัดแบบแนวนอนนะคะ และนอกจากนี้นะลูก จะเป็นการวัดความสูง โดยการวัดความสูงเราจะวัดตามแนวตั้ง โดยสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันเรา ครูออยกตัวอย่างมาเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอยู่ทั้งหมด 5 อย่าง ตัวอย่างแรกคือตู้ ตู้ในรูปค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็สูง โดยเราจะนิยมวัดความสูง ซึ่งวัดเป็นแนวตั้ง นอกจากนี้ยังวัดความสูงของเก้าอี้ ความสูงของโคมไฟ ความสูงของโทรทัศน์ แล้วก็ความสูงของขวดน้ำด้วยนะคะ ซึ่งบางอย่างขวดน้ำเนี่ยเราอาจจะใช้ไม้บรรทัดที่ยาว 30 เซนติเมตรวัดได้ แต่อย่างอื่นเราอาจจะใช้ไม้เมตรหรือตลับเมตรในการช่วยวัดนะคะ โอเคไหมเนาะ การวัดความยาวจะวัดตามแนวนอน ส่วนการวัดความสูงจะวัดตามแนวตั้งนะคะ ถัดมานะลูกจะเป็นการวัดระยะทางนะคะ ซึ่งการวัดระยะทางเราก็จะวัดระยะทาง 2 ตำแหน่ง โดยมีตำแหน่ง 1 แล้วก็มีตำแหน่ง 2 ยกตัวอย่างเช่นครูออยอาจจะวัดระยะทางต้นไม้ 2 ต้น โดยเริ่มจากต้นที่ 1 ไปต้นที่ 2 ซึ่งการวัดระยะทางเราอาจจะใช้นักเรียนหรือตัวครูออยเนี่ยก้าวขาเดินดูว่าระยะทางนั้นกี่ก้าวหรือเราจะใช้ เด็กๆในการร่วมกิจกรรมว่าจากห้องป.2 เดินมาหาน้องป.1 นักเรียนใช้การเดินกี่ก้าวซึ่งการที่จะเดินแต่ละกลุ่มนะคะจะต้องเลือกตัวให้เพื่อน1คนเท่านั้นมาเดิน เพราะว่าทุกคนก้าวขาเท่ากันไหม ไม่เท่า ซึ่งกิจกรรมนี้จะให้ทำตอนเปิดเทอมนะคะ ถัดมาเราจะมาทบทวนในเรื่องของเครื่องมือที่เราใช้ในการวัดความยาว ซึ่งป.1 ครูออยให้ใช้ไม้บรรทัด และครูออยก็มีไม้เมตรมาเป็นตัวอย่างให้ดูที่ยาวๆอ่ะลูกนะคะ ทบทวนเลย อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เราใช้ในการวัดความยาว อาจจะทำจากไม้ ทำจากพลาสติก ทำจากโลหะอลูมิเนียม หรือเหล็กก็ได้นะคะ โดยสิ่งแรกที่เราคุ้นเคยคือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดของเด็กๆนะ ถ้าเป็นแบบครึ่งหรือเล็กเนี่ย จะมีความยาว 15 เซนติเมตร แต่ถ้าเป็นแบบยาวเลยที่เราซื้ออยู่ร้านค้าโรงเรียนหรือบางคนคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้นะคะ ความยาวเขาจะ 30 เซนติเมตร นอกจากนี้ยังมีไม้เมตร ซึ่งไม้เมตรยาวๆนั้นนะลูก มีความยาว 100 เซนติเมตรเลยนะคะ ซึ่ง 100 เซนติเมตรก็เท่ากับ 1 เมตรนั่นเองค่ะ โดยไม้บรรทัดกับไม้เมตรนะคะ เราก็จะใช้วัดกับสิ่งของที่มีความยาวต่างๆ เช่น หนังสือ ถ้าเรามีไม้บรรทัดที่ยาว 30 เซนติเมตร เราอาจจะเอาไม้บรรทัดมาวัดได้ นอกจากนี้ยังวัดดินสอ วัดกรรไกร วัดขวดน้ำ วัดไขควง แล้วก็วัดแก้วน้ำได้ ส่วนโต๊ะเรียนครูออยแนะนำว่าให้ใช้ไม้เมตร ส่วนบานหน้าต่างเหมือนกันให้ใช้ไม้เมตรเนาะ แต่สามารถใช้ไม้บรรทัดได้ แต่ต้องมีการวัดต่อซ้ำหลายๆครั้ง แต่ถ้าเรานำไม้เมตรมาวัดก็อาจจะประมาณครั้งเดียว เพราะว่าไม้เมตรนั้นยาว100 เซนติเมตรหรือ 1 เมตรเลยนะคะ ถัดมานะคะคือสายวัดตัว สายวัดตัวนะคะครูออยเคยเอามาวัดพวกเราเนาะ ซึ่งวันนั้นเราจะสั่งเสื้อกีฬาสีครูออยเคยเอามาวัด เพราะว่าสายวัดตัวนะคะจะมีความแตกต่างจากไม้บรรทัดกับไม้เมตรตรงที่ว่าเขาสามารถโค้งงอได้ตลอด สามารถม้วนโค้งซึ่งสายวัดตัว เราจะนิยมเอามาวัดความยาวรอบเอว จะเห็นว่ามีที่ร้านขายเสื้อผ้า ร้านตัดผ้า นอกจากนี้เนื่องจากว่าเขามีคุณสมบัติที่พิเศษมากกว่าไม้บรรทัดกับไม้เมตร เราสามารถนำเขามาวัดหนังสือ วัดโต๊ะ วัดเก้าอี้ วัดทีวี วัดตู้ได้ เพราะว่าเขาสามารถบิดงอได้ อยู่ตรงก็ได้ อยู่โค้ง อยู่งอก็ได้นะคะ ถัดมาเครื่องมือในการวัดอีกหนึ่งอย่างคือตลับเมตรนะคะ ซึ่งตลับเมตรเนาะเราใช้วัดสิ่งของที่มีความยาวมากๆ ยกตัวอย่างเช่นความยาวของห้องเรียน อยากรู้ว่าห้องเรียนนี้กว้างเท่าไหร่ เราก็จะดึงตลับเมตรวัดเลย ซึ่งตลับเมตรเด็กๆจะเห็นถ้าคุณพ่อคุณแม่เก็บอุปกรณ์นะคะ บางคนเอามาเล่นด้วย แล้วก็ตลับเมตรนะคะ เราเอามาใช้วัดความยาวของสนามฟุตบอลได้ด้วยนะลูกนะ ถัดมานะคะ เป็นการวัดความยาวหน่วยเป็นเซนติเมตร ซึ่งเซนติเมตรครูออยได้บอกล่วงหน้าแล้วว่า เขียนย่อได้ว่าซม เป็นหน่วยการวัดความยาวของสิ่งของที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ความยาวไม่ได้มากนัก ยกตัวอย่างเช่นขวดน้ำ เราจะวัดในเรื่องของความสูง ซึ่งความสูงเราจะวัดแนวตั้ง เพราะฉะนั้นหลังจากที่ครูออยวางไม้บรรทัด จะพบว่าขวดน้ำสูง 12 เซนติเมตร เราสามารถเขียนได้ว่า 12 แล้วหน่วยเซนติเมตร เขียนย่อว่าซม แล้วก็จุด นอกจากนี้นะคะครูออยอยากรู้ว่ากาวหลอดมีความยาวเท่าไหร่ ครูออยก็จะวางกาวหลอดในลักษณะของแนวนอน จากนั้นนำไม้บรรทัดมาวัด โดยจุดเริ่มจะต้องเริ่มที่เลข0และจุดสุดท้ายคือ สิ้นสุดของแท่งกาวหลอดเนี่ยตรงกับเลขอะไร ซึ่งพอดูแล้วอ่านแล้วพบว่าตรงกับเลข 9 เราก็จะได้คำตอบทันทีเลยว่ากาวหลอดยาว 9 เซนติเมตร ถ้าจะเขียนในส่วนตัวย่อก็จะเขียนได้ว่า 9 ซม แล้วก็จุดนะคะ โอเคไหม ซึ่งตรงนี้เป็นการทบทวนเพื่อให้เห็นว่าถ้าเราจะวัดความสูง เราจะวัดในแนวตั้ง แต่ถ้าเราจะวัดความยาว เราจะวัดในแนวนอน ทุกครั้งของการวัดจุดเริ่มจะต้องเริ่มที่เลข 0 ส่วนจุดสุดท้ายต้องดูว่าสิ่งของแต่ละอย่างนั้น ท้ายสุดของเขาไปตรงกับเลขอะไร ค่าของเขาความสูงความยาวของเขาก็จะเป็นเลขนั้นเลยนะคะ โอเคเนาะลูกเนาะ ถัดมานะคะครูออยมีตัวอย่างของการบอกความยาว ซึ่งครูออยมีไม้บรรทัดมาข้างบน จากนั้นมีสิ่งของอยู่ทั้งหมด 5 อย่าง ครูออยมีใบไม้ มีดินสอ มีแปรงสีฟัน มีสีเทียน แล้วก็มีไขควง ก่อนอื่นเลยเด็กๆดูสิ่งของ 5 อย่าง วางเรียงกันเป็นระดับ จากนั้นครูออยวางไม้บรรทัดด้านบน ซึ่งจุดเริ่มทุกอย่างทั้ง 5 อย่าง เริ่มที่เลข 0 เรามาดูที่ใบไม้ก่อนนะคะ ใบไม้จุดสิ้นสุดของเขาตรงกับเลข 4 เพราะฉะนั้นใบไม้จึงยาว 4 เซนติเมตร ถัดมานะคะดินสอ จุดสุดท้ายของเขาคือเลข 8 ดินสอก็เลยยาว 8 เซนติเมตร ถัดมานะคะ แปรงสีฟันยาว 11 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ แปรงสีฟันยาว 11 เซนติเมตร ถัดมาคือสีเทียน ซึ่งสีเทียนจุดสุดท้ายคือ 5 สีเทียนก็เลยยาว 5 เซนติเมตร และก็ไขควง จุดสุดท้ายของไขควงคือเลข 7 ไขควงก็เลยยาว 7 เซนติเมตร ซึ่งตัวอย่างที่ครูออยให้จะเห็นได้ว่าเป็นการใส่หน่วยที่ยังไม่ได้ย่อนะคะ นี่แหละค่ะ คือการอ่านค่าของความยาวของสิ่งต่างๆ ซึ่งครูออยกำหนดไม้บรรทัดมาเลย 1 อัน แล้วก็มีสิ่งของมา จากนั้นให้ดูซิว่าจุดสุดท้ายของสิ่งของแต่ละอย่างตรงกับเลขอะไร ซึ่งใบไม้ 4 เซนติเมตร ดินสอ 8 เซนติเมตร แปรงสีฟัน 11 เซนติเมตร สีเทียน 5 เซนติเมตร แล้วก็ไขควง 7 เซนติเมตร ผ่านไหมคะ ผ่านเนาะลูกเนาะ ถัดมานะคะเราจะมาดูในเรื่องของการอ่านค่าความสูง ความยาวเราดูในแนวนอน เพราะฉะนั้นความสูงเราก็จะดูในแนวตั้ง ซึ่งครูออยนะคะกำหนดสิ่งของมาทั้งหมด 4 อย่าง จะมีขวดน้ำ มีแจกัน มีดินสอ มีกล่องดินสอ แล้วก็มีแก้วน้ำ ซึ่งขวดน้ำเวลาเราอ่านเราจะพบว่าเขาสูง 12 เซนติเมตร จากนั้นแจกันสูง 14 เซนติเมตร กล่องใส่ดินสอสูง 13 เซนติเมตร แล้วก็แก้วน้ำสูง 8 เซนติเมตรนะคะ โอเคไหม สำหรับการอ่านในเรื่องของความยาวและความสูงเด็กๆ โอเคไหมลูก โอเคเนาะ ถัดมานะคะจะเป็นการวัดความยาวแบบเป็นเมตร ซึ่งเมตรคำย่อคือมอม้าเฉยๆ การวัดความยาวแบบเป็นเมตรนะคะ เราจะใช้วัดความยาวในสิ่งที่มันกว้าง ยาวหรือสูงที่มันยาวมากๆ ยกตัวอย่างเช่น วัดความยาวของเสาธง วัดระยะทางระหว่างเสาธงกับอาคารเรียนเป็นต้นนะลูกนะ ซึ่ง 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร เด็กๆจำตรงนี้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกิจกรรม กิจกรรมนี้เด็กๆไม่ต้องเขียน เพียงแต่ว่ามาช่วยครูออยดูแล้วเดี๋ยวครูออยจะเขียนคำตอบใส่ลงไปในสไลด์เอง เด็กๆคะดูก่อนเลยนะ รูปนี้จะมีอาคารเรียน มีประตูโรงเรียนแล้วก็มีสนามฟุตบอล ซึ่งอาคารเรียนห่างจากประตูโรงเรียนอยู่ 35 เมตร ประตูโรงเรียนห่างจากสนามฟุตบอลอยู่ 42 เมตร จากรูปภาพและระยะทาง เราจะใช้ตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อที่ 3 เรามาเริ่มที่คำถามข้อ 1 กันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ถามว่า อาคารเรียนและประตูห่างกันกี่เมตร อาคารเรียนอยู่ตรงไหนลูก อาคารเรียนอยู่ตรงนี้ ห่างจากประตูโรงเรียนอยู่เท่าไหร่คะ อยู่เท่าไหร่ลูก อยู่ 35 เมตรเราก็จะเอา 35 มาเติม เด็กๆไม่ต้องเขียนนะตอบนะคะ เดี๋ยวครูออยเติมให้เนาะ จากนั้นข้อที่ 2 ประตูโรงเรียนห่างจากสนามฟุตบอลกี่เมตร ประตูโรงเรียนห่างจากสนามฟุตบอลกี่เมตรประตูโรงเรียนคือตรงนี้ ห่างจากสนามฟุตบอลคือตรงนี้กี่เมตรคะลูก กี่เมตร 42 เมตร เราก็จะเติม 42 42 มีเลข 4 กับเลข 2 จากนั้นข้อที่ 3 โจทย์ถามว่าระยะทางระหว่างประตูโรงเรียนกับสนามฟุตบอลประตูโรงเรียนกับสนามฟุตบอลคือ 42 ครูออยเขียนไว้ก่อนเลย มากกว่าระยะทางจากประตูโรงเรียนไปอาคารเรียนเท่าไหร่ เราก็จะได้ระยะทางจากประตูไปสนามบอลคือ 32 แล้วก็ประตูไปอาคารเรียนคือ 35 จากนั้นเราจะต้องมาหาว่าห่างกันเท่าไหร่เด็กๆมาช่วยครูออยหาคำตอบด้วยวิธีการลบค่ะลูก พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย 2 ตัวน้อยลบ 5 ตัวมากกว่าได้ไหมคะ ได้ไหมลูก ไม่ได้ต้องไปยืม 4 ถูกยืมมา 1 เหลือ 3 2 หน่วยบวกเพิ่มกับอีก 1 10 กลายเป็น 12 เพราะฉะนั้นแล้ว 5 นับไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ 12 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 เพราะฉะนั้นอีกกี่นิ้วคะลูก อีกกี่นิ้วคะ อีก 7 นิ้ว เราก็ใส่เลข 7 ถัดมา 3 ลบ 3 หมดไหม หมด เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่ 3 ระยะทางระหว่างประตูโรงเรียนกับสนามฟุตบอล มากกว่าระยะทางจากประตูโรงเรียนกับอาคารอยู่กี่เมตรคะ อยู่ 7 เมตร ผ่านไหมสำหรับการดูระยะทาง แล้วนำมาตอบคำถาม ผ่านเนาะ ถ้าผ่านเราไปดูอีกหนึ่งสไลด์กันเลยค่ะ ไปดูอีกหนึ่งสไลด์นะคะ ซึ่งหนึ่งสไลด์ตรงนี้ครูออยจะใช้อธิบายใบงานเด็กๆ ใบงานของเราวันนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยลูก ครูออยนะคะกำหนดไม้บรรทัดมาให้ เด็กๆจะได้ไม้บรรทัดที่มีความยาวเท่ากันหมดเลย และครูออยก็มีสิ่งของมาให้ เด็กๆจะต้องไปอ่านค่าของสิ่งของว่าแต่ละอย่างที่มีอยู่ 5 อย่างนั้น ยาวเท่าไหร่ เอาตัวเลขมาเติม ส่วนอีกหนึ่งใบงานนะคะ ด้านล่างด้านหลังใบงานนะคะ ครูออยก็จะมีความสูงของเด็ก 3 คน มีแตงกวา แตงโม แล้วก็แตงไทย ซึ่งครูออยกำหนดความสูงให้ชัดเจนบนหัวของแต่ละคนแล้ว เด็กๆจะต้องไปดูคำถาม เช่น คนที่สูงที่สุดคือใคร และสูงกี่เซนติเมตร คนที่เตี้ยที่สุดคือใคร และสูงกี่เซนติเมตร จากนั้นก็จะให้เด็กๆเรียงลำดับความสูง จากเด็กที่สูงที่สุดไปหาเด็กที่เตี้ยที่สุด ใบงานจะเป็นในส่วนของด้านหน้ากับด้านหลัง ในเรื่องของความยาว ซึ่งความยาวเราหาได้จากการวัดความยาวในแนวนอน แล้วก็วัดความสูงในแนวตั้งนะคะ โอเคไหมสำหรับใบงานฝากเด็กๆด้วยนะคะ